โอ้ยลักษณะดีนะเนี่ยสวยนะเนี่ย โอ้โห this is a ช้าง อืม ไม่ได้แหม โอ้ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันกับตัวไม่เบ้าจมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวไต่งวงเรียกว่างา มีหูมีตา หางยาว นี่ให้ดูหางช้างเผื่อใครไม่เคยเห็นหางช้าง เข้าฟรีไหมครับวันนี้เปิดให้เข้าฟรีนะครับผมจน รับตั๋วได้จนถึงเก้าโมงครึ่งอ่าจนถึงเก้าโมงครึ่ง อ่ะเห็นหางช้างกันพอแล้วใช่ไหม ลอดท้องช้างค่ะแอดมาลอดเอง แหมท้องช้างมันก็อยู่แค่เนี้ยให้ผมไปลอด ไปลอดเอง อืมเมืองที่เมืองโบราณเขาดูแลดีอะนะ อืมน้องช้าง
นี่ครับน้องช้าง
เออนั่นนั่นช้างนี่อะไร
นี่ช้าง อันนี้หมู
อ้าว มันเล่นตัวเองเว้ย <laughs> อย่างเอา
ดูหุ่นดูขาดิคนที่กล้าเสี่ยงสมบูรณ์แบบ
เออ อืมแข็งแรงอ่ะพอแล้วสู่เจ้า เลิกดูสร้าง
มาดูมาดูหมูดีกว่า
พอ อืมนี่นั่นช้างนี่อะไร
หมูหมู
<laughs> หมูเด้ง <laughs> หมูเด้ง
เฮ้ย
เออน้องบิ๊กน่ารักจริงใช่ โอเค
ความใฝ่ฝันอันสูงสุด
ฝันอย่างอื่นเถอะลูกเอ้ยความฝันสูงสุดมึงคืออยากขี่ช้างเหรอ
ขี่ช้างไง เป็นจันในจันในหนวดเขี้ยว
เออ อ๋อนายจันหนวดเขี้ยวนายจันหนวดเขี้ยวเขาขี่ควายหรือเปล่า
ไม่รู้มันแปลงได้หมดพี่
<laughs> ผมอยู่เวียงจันทร์ดูอาจารย์เบียร์อยู่ครับขอบคุณอาจารย์เบียร์ให้ผมสบายใจเรื่องราวต่างๆอนุโมทนาด้วยนะครับ ลักษณะช้างเผือกไหมคะไม่แน่ใจครับ ผมไม่ได้ผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญช้างอะนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ อาจารย์ถ่ายรูปกับช้าง อาจารย์ถ่ายรูปกับช้าง โอ้ โอ้ไม่พุทธะ โอ้ไม่พุทธะขอทางหน่อยครับ นี่ อ่ะทุกคนให้ดู โอ้ยน้องช้างน่ารักมากเลยอ่ะ โทษนะครับ งาสวยงาม ถูกเสนอเป็นช้างเผือกแต่ไม่ผ่าน ไม่ผ่านไม่ได้รับเลือกจ้าหรอ ข่อยก็บ่ทราบเด้อ อนุโมทนานะ ว่างๆก็ มาเที่ยวเยี่ยมมาเที่ยวเมืองโบราณอ่ะเออได้มาดูเองกับมือเอ้ยได้ดูมาดูเองกับตามืออะไรวะ อยากเข้าไปเล่นมั่ง แต่เดี๋ยวกล้องหาย กลัวอย่างเดียวเลย <laughs>
แหลม
ครับ
แม้แค่กลัวนี่หายแล้ว
อืม ไม่มีสติไงเราขาดสติ
ขาดมาก
อืม จังหวัดไหน เมืองโบราณจังหวัดสมุทรปราการจ้า เมืองโบราณสมุทรปราการจ้าตอนนี้นะฮะ เห็นช้างขี้อย่าขี้ตามช้าง
มีเนาะ
อืม โอ้ยช้างฉี่เรียบร้อย
อาจารย์ไปแล้ว
อาจารย์ไปนู้นแล้ว
ไปไปไปเดี๋ยวตามไป อันนี้ช้างพลายเออน่าจะใช่ช้างพลายมั้ง มันช้าง
ตามพี่แรก
ไปถ่ายรูป เหนื่อยแล้วใช่ไหมหิวยัง ไปไปไปอ่ะไปบิ๊กนำเดินนำพี่หน่อยสวัสดีครับอาร์ต ไม่เห็นอาจารย์เลยก็ยังไม่ได้ถ่ายอาจารย์จะเห็นอาจารย์ได้ไง โน่นไปเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป เดี๋ยวพาไปนะจ๊ะเดี๋ยวพาไปหาอาจารย์นะ พ่อเอกชัยชื่อช้างเหรอ สวัสดีครับ พายเอกชัยเหรอฮะ
เจ้าของเครื่องมาเจ้าของที่วันนั้น
อ๋อ
นี่ท่านประธานค่ะ
โอ้
คุณผ่านคุณสมาธิใช่ไหมครับ
ใช่
มาให้ไปด้วยใช่ค่ะ
นี่พี่ที่เขาเอาเครื่องกรองอากาศเนี่ยที่ห้อยคอเนี่ยให้อาจารย์นี่เขาเป็นประธาน ทุกคนอนุโมทนากับเขาด้วยนะฮะ
ไอตัวตัวนี้ค่ะมันจะช่วยเรื่องของกลิ่นแล้วก็ฆ่าเชื้อในอากาศแล้วก็ผิวสัมผัสเป็นเทคนิคของการนาซาค่ะ แล้วก็
โอ้ยโทษโทษ
ตัวตัวนี้ก็ดีใจที่อาจารย์เบียร์ได้ได้ปกป้องชีวิตของอาจารย์เบียร์ลมหายใจเห็นบอกว่า
มาทางนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
อืม เป็นที่ถ่ายหนังด้วยไหมน่าจะใช่นะเพราะว่าหนังหลายๆเรื่องน่าจะมาถ่ายที่นี่แหละ เพราะว่ามันใกล้กรุงเทพด้วยแหละนะทุกคน นี่ท่านประธานนะฮะของบริษัท Space Space Air Space Air เออเครื่องกรองอากาศ นี่ดูของเพียบเลย โอ้มากมายก่ายกอง
ได้แล้ว
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณยายแหละ
โอ้นี่แอดมินนะฮะ นี่เรากระปุกน้ำพริกน้ำพริก ทุกคน น้ำพริกที่เราจะเอามาถวายพระนะฮะ เอ๊ะผมเพิ่ง ผมเพิ่งอาบน้ำไปสงสัยจะได้อาบน้ำอีกรอบหนึ่ง พี่เสื้อดำใช่บริการอาจารย์ไหมครับไหนอะเสื้อดำไหนอะ อืม อ่ะพี่อ๋อนู่นพี่ต้น มีห้อยหูด้วย อุ้ยหลวงตากำลังเดินมาแล้ว
พี่กิมมองปันนะ หนึ่ง
พระฉันน้ำพริกอาจารย์น่าจะเทศเก่งอืม สาธุ
จ้าจ้าอย่าปัน
ท่านเทศเก่งอยู่แล้ว
ครับกล้องใหญ่ครับ
แอดมิน
ครับกล้องใหญ่ครับ
แอดมินอย่าพูดเรื่อยเปื่อยบางคำไม่สมควรพูดเช่นไม้พุทธะอ้าว
หนึ่งสองสาม
แบบว่ามา เวลาพี่ไม่พึงพอใจผมใครเป็นทุกข์ครับพี่หรือผม
มาอวดอีกแล้วมาแนวอวดอีกแล้ว
พี่หรือผมคิดดีๆนะ พี่เป็นทุกข์แล้วพี่ก็พยายามจะแก้ผมอย่างเงี้ยใครเป็นทุกข์พี่พี่หรือผมคิดดีๆนะ เออ
โอ้โห เอาไม่ได้นะ
ร้านชาบูเมื่อวานของเยอะไหมเยอะครับชื่อร้านบุริมนะฮะไปอุดหนุนกันได้นะฮะ เห็นคุณปิยมาเอาก็พี่ปูมาพี่ปูปิยบ้านมาไปไหนแล้วล่ะ ไหน
ซ้ายมือ
นู่น เดี๋ยวให้ดูไกลๆเพราะไม่อยากลัดเข้าไปหาผู้ใหญ่ นี่ เห็นไหม เห็นไหมเห็นพี่ปูไหมเห็นพี่ปูปิยมาศไหม นี่โน่นอยู่โน่น อยู่โน่น เขาไม่ได้เสนอเขาไม่ได้เสนอพี่ไปอ่านดีๆเขาไม่ได้เสนอครับเขาไม่ได้เสนอผมเขาจะแก้ผม เขาบอกอย่าทำอย่าพูดแบบนั้น แล้วเขาทวงติงก็แก้ไขถ้าทุกคนท้วงติงผมแล้วผมแก้ไขตามทุกคนผมไม่ตายเหรอพี่ถามคิดดีๆ อืม เขาท้วงติงก็แก้ไขถ้าทุกคนท้วงติงผมแล้วผมต้องแก้ไขตามทุกคนไหม คำถามมันไม่ใช่ว่าผมไม่พิจารณาแล้วผมถึงพูดนะผมพิจารณาแล้ว โอ้ย แต่เศร้า วาซาน แอดไปกินชาบูกี่คนเขาให้ ก็ไปหลายคนนะไปสิบกว่าคนได้เลยนะฮะไปกันสิบกว่าคนได้เลย งั้นผม ขี้เกียจอธิบายอ่ะยกยกกล้องก็เหนื่อยละ เรื่องตอบโต้น่ารำคาญอะเฮือ อืม อืม ให้ดูให้ดูให้ทุกคนดูสูงๆนะผมไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะ ยกก่อน อ่าเดี๋ยวมีคนจะถ่ายรูปกับอาจารย์อีกนะนี่ เดี๋ยวให้นี่แอดมินฟิล์มนะฮะแอดมินฟิล์มเขาก็จะเป็นคนจัดคิวให้นะฮะบางปูอากาศเย็นไหมอากาศเย็นจ้าปล่อยเข้าไปปล่อยแล้วผมปล่อย